สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เพื่อนพิมพ์ จะมาทำ กุ้งอบสมุนไพรนะคะ เพื่อนพิมพ์จะใช้ข่าตะไคร้ใบมะกรูด รองไว้ที่ก้นกระทะนะคะ แล้วจัดกุ้งเรียง เป็นแถวๆนะคะ ดูกันว่า เราจัดกุ้งเรียงอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ก็อบไปได้สักแป๊บหนึ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ ใช้เวลาไม่นาน ก็ได้ทานกับน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ กุ้งตัวขนาด ปานกลางนะคะ จะมาแกงก็ ทานบ่อย ไม่รู้จะทำอะไร จะเป็นกุ้งแช่น้ำปลาหรือ พล่ากุ้ง ก็จะเป็นอะไรที่ ต้องทานแบบไม่สุกนะคะ ถึงจะอร่อย นี่เพื่อนพิมพ์ก็ไม่ ไม่ถนัดที่จะทานแบบดิบๆนะคะ ก็เลยต้องมาอบในลักษณะนี้ เร่งไฟสุดแล้วนะคะเพื่อนๆ ลุ้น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  ตอนนี้ไปสองนาทีกว่าๆแล้วนะคะ พอใกล้สุก เดี๋ยวเราจะใส่ นี่ค่ะ ใบโหระพา เพื่อนเห็นไหมคะ อีกด้านหนึ่งกุ้งก็เริ่มเหลือง เรียงตัวกันสวยงาม ยั่ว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  ใกล้สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ อืม อาจจะใส่ใบโหระพาเลยนะคะ นี่ เพื่อนดูก่อนดูก่อนโชว์โชว์ก่อนโชว์โชว์ก่อนนะคะ กุ้งหลงอยู่ในดงโหระพาจ้า กุ้งหลงหลงอยู่ในดงโหระพา นี่ ปิดไว้สักแป๊บหนึ่ง น่าทานไหมคะเพื่อนๆ หอมหอมหอม ได้แล้วยังเอ่ย ตาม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  เห็นไหมคะเพื่อนๆสุกเรียบร้อยแล้ว ถ้าแห้งมากก็จะไม่อร่อยนะคะ ใครอยากทานกับเพื่อนพิมพ์บ้าง แวะมาเคาะประตูเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม จบคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ให้เพื่อนพิมพ์ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ